มาเว้าอาการให้ฟังซื่อซื่อครับ สิไปเบิ่งอ้ายลำเพลินมา บิ๊กฟูดอดเลย โอ้ อีหลี อืม ครั้งแรกที่ในรอบที่มีโควิดระบาดนะ เทื่อนี้บ่รอดอีหลี แต่ผมก็กักตัวอยู่บ้านนะครับ อยู่บ้านเจ้าของนี่ล่ะ เพราะว่า บ่อยาก อันนี้บ่กล้าไปนอนโรงบาล เซาไวเด้อล่ะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ที่ส่งกำลังใจมาให้ ผมนะครับ ทักถาม ผมตลอดว่าผมเป็นจั่งใด ตอนนี้ผม อ่า อยู่กับไผ อ๋อ ลำเพลินอยู่ผู้เดียวครับ แต่ว่ามันเป็นบ้าน มันเป็นหมู่บ้านนะครับ ลำเพลินเลยเดี๋ยว เดี๋ยวมีดราม่านะครับ ลำเพลินเดี๋ยวเพิ่นย่างมานั่นนี่ เดี๋ยวเพิ่นสิว่าเราบ่ บ่อันนี้ แต่บ้านก็อยู่ห่างกันอยู่ ครับ อา ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก บ่มีหยังครับ ก็แค่มาเว้าอาการให้ฟังซื่อซื่อครับ ในมื้อที่เริ่มเป็นแต่มื้อแรกก็คือ มื้อแรกคือเจ็บคอ มื้อแรกก็คือแสบคอครับ แสบคอแล้วก็ ตรวจยังบ่ขึ้น ครับ เช้า ตื่นเช้ามาก็เจ็บเลย เจ็บคอก็เลยตรวจเบิ่งก็เลยขึ้นเป็นสองขีดครับ นั่นล่ะ ขึ้นเป็นสองขีดก็เลย เอ้ย มัน ความรู้สึกแรกก็บ่ได้ตื่นเต้นหยัง เพราะว่าคิดว่าเจ้าของคงบ่รอด เพราะว่าคนรอบข้างนี่ติด ติดหลายครับ มีปวดหัว ปวดหัวนี่ผมปวด ปวดแต่มื้อแรกเลยครับ พอแต่หัวติดปึ๊บ ตกแลงมาเริ่ม เริ่มปวดหัวครับ เริ่มแบบ เริ่มบ่ไหว แต่ก็หายไปครับ เริ่ม เริ่มมีไข้หน่อยหนึ่ง มีไข้อยู่ประมาณมื้อสองมื้อ แต่ แต่วันนี้ไม่มีไข้แล้วครับ แต่ว่าปัญหาตอนนี้คือเจ็บคอครับ เจ็บคอแรง ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยครับ ที่ ให้กำลังใจก็ขอโทษคนที่อยู่ ใกล้ชิดด้วยนะครับเมื่อ สี่ห้าวันที่ผ่านมาครับผมก็บ่คิดด้วยกันว่าผมจะติดนะ อืม ไม่คิดเหมือนกันว่าตัวเองจะติดแต่มันติดแล้ว ก็รักษากันไป คนก็ติดกันเยอะแยะ มันคงเฮาก็คงต้องอยู่จั่งซี้ล่ะกับมันไปเรื่อยๆ เจ็บคอครับเจ็บคอแต่ไม่ต้องไปตื่นเต้นกับมันนะครับบ่ต้องไปวิตกกับมันหลายอย่าไปฟังข่าวนั่นนี่หลาย อยู่กับเจ้าของ รักษาไปตามอาการครับ ยิ่งฟังข่าวเยอะก็ยิ่งเลอะเลือนคนเรา ผู้นั้นก็ว่าจั่งซี้ผู้นี้ก็ว่าจั่งซั้นอย่าไปฟังหลาย ข่าวทุกข่าวบางทีมันก็ไม่ได้จริงเสมอไปแค่ออกมาปั่นซื่อ สุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเรานั่นแหละครับ เราก็ รักษาตามอาการไป อืม ก็ดูแลตัวเองดีๆแค่นั้นเองไม่ต้องไปตื่นเต้นกับ อืมกับข่าวต่างๆที่มันเข้ามา บ่ได้ไปครับผม ผมว่าอยู่บ้านดีกว่า ผมก็กินยาตามอาการครับ อืม กิน ตอนนี้ผมอยู่บุรีรัมย์นะครับ อยู่ที่ บ้านกวดบุรีรัมย์ครับ เป็นได้สามวันแล้ว อืมเดี๋ยวผมไปกินยาก่อนครับกินฮอดสุขุทุกคนแค่มาเว้าสู่ฟังซื่อๆครับบ๊ายบาย